เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมมาพร้อมกับอีกหนึ่งอาชีพที่มีโอกาสเจอเรื่องผีไม่แพ้กับพี่ๆที่ขับแท็กซี่ยามค่ำคืน
ค่ะ
อาชีพอะไรอะ
เซลล์ขายของตามต่างจังหวัดเนี่ยแหละครับส่วนมากเซลล์อ่ะจะต้อง
เดินทาง
ไปเดินทาง
เดินทางแล้วก็ไปทีไปเป็นเดือนๆ
อืม
อืม
เซลล์คนนี้ก็โทรศัพท์มาเล่าให้ผมฟังใช้ชื่อว่าโรงแรมขึ้นชื่อ
อืม
อืม
โรงแรมเนี้ยมันเป็นโรงแรมหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดแพร่นะฮะรู้แค่นี้ผมไม่ได้ถามข้อมูลเพิ่มเติม
เนี่ย
คือต้องบอกว่าเขาโทรมาเล่าก่อนเขาเกริ่นมาก่อนว่าโรงแรมเนี้ยในสายเซลล์ที่ทำงานสายเขาสายภาคเหนือเนี่ย
ครับ
จะรู้กันดีว่าที่เนี่ย
ผีดุ
ผีดุ
อืม
อันดับต้นๆของเซลล์ในกลุ่มบริษัทเขา
อืม
คือตัวคนที่โทรมาเล่าเนี่ยเขาไม่เคยเจอผีนะ
ค่ะ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาได้มีโอกาสไปเป็นเซลล์ใหม่เริ่มต้นจากการเป็นเซลล์ใหม่ของเขาก่อน
อืม
ก็จะมี driver คู่ใจแล้วก็มีตัวเขาเนี่ยฮะก็ตะเวนไล่เลยฮะไล่มาตั้งแต่อุตรดิตถ์แล้วก็จะไปจบที่จังหวัดแพร่
ครับ
อืม
ก็มีการไปถามหาโรงแรมที่จังหวัดแพร่ว่าโรงแรมไหนที่เซลล์บริษัทเรานอนเช็คไปเช็คมาว่าอ๋อเป็นโรงแรมนี้
อืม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 
คือโรงแรมเนี้ยจะแบ่งเป็น2โซน ตึกใหม่กับตึกเก่า
อืม
ฮะ
ณปัจจุบันนี้
ค่ะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยครับเขาก็ขอตึกใหม่เพราะว่าตึกใหม่กับตึกเก่าเนี่ยมันมีส่วนต่างกันแค่100 เดียวแต่ปรากฏว่าพอไปถึงจะเช็คอินเคาน์เตอร์บอกว่าถ้าจะมาพักที่เนี่ยตึกใหม่อ่ะมันต้องจองนะ
อืม
ไม่งั้นมันเต็มตลอดเพราะว่าโรงแรมเนี้ยรับเซลล์อย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ประมาณ 2ดาวประมาณ
อืมอืม
อืม
2ดาวรับเซลล์อย่างเดียวเลยทำไงได้ครับมันไปไหนก็ไม่ได้แล้วมันมืดมากมันดึกมากจะขับไปจังหวัดอื่นจากจังหวัดแพร่มันลำบาก
อืม
ก็เลยตัดสินใจอ่ะนอนก็นอนก็ได้ตึกเก่าไอ้ตึกเก่าเนี่ยมันเป็นตึกเก่าจริงๆตอนที่คุณเซลล์คนนี้เขาโทรมาเล่าเขาบอกว่าบันไดเป็นบันไดที่ชันมาก
อืม
แล้วก็ก่อนขึ้นบันไดมันมีกระจกเงาแผ่นใหญ่ๆเลยฮะตั้งตระหง่านก่อนขึ้นบันได
อืมอืมอืม
อืม
ทุกชั้น เหมือนกับเดินขึ้นไปปุ๊บก็เห็นหน้าตัวเองเดินขึ้นไปปุ๊บก็เห็นหน้าตัวเอง
อืม
อืม
ไม่รู้ทำขึ้นมาเพื่ออะไร
ครับ
อ่ะระหว่างนั้นก็เข้าไปในห้องกับพี่ driver พี่ driver ก็มีการโทรหา driver คนอื่นว่าเฮ้ยมีใครมานอนโรงแรมนี้บ้างในกลุ่มสายเซลล์พวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีกเจ้าหนึ่งก็มานอนเหมือนกัน
อืม
ด้วยความที่เขาไม่รู้อะไรเลยนะครับอ่ะพอเช็คอินเข้าไปในห้องเสร็จปุ๊บก็ออกไปทานข้าวกันตัวของคุณเซลล์คนนี้ก็เป็นเซลล์ใหม่ยังเด็กอยู่ก็ไม่ค่อยดื่มกินเท่าไหร่แต่ถูกรบเร้าให้ดื่มโดยพี่
ครับ
driver บอกว่ากินไปเถอะกินไปกินไปจะได้กึ่มๆจะได้นอนจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
เขาก็อ่ะโอเคก็นั่งกินกันไป 4 ทุ่มตัวของคุณเซลล์คนนี้ก็เลยขออนุญาตกลับที่ห้องก่อน นะครับแล้วก็พี่ driver ขออนุญาตนั่งกินต่อ คุณเซลล์คนนี้ก็นอนกลับไปถึงห้องอาบน้ำนอนอะไรเรียบร้อย คุณเซลล์คนนี้เขาบอกนะครับว่าปกติพี่ driver เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ตื่นเช้ามากเวลาตื่นมาเขาจะออกไปเช็ครถเช็ดรถ
อืมอืม
ดูตรวจสภาพรถอะไรเงี้ยก่อนที่จะเดินทางไกล
ครับ
อืม
แต่เขาก็ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็มองไปเตียงข้างๆมันไม่มีรอยนอน
อืม
เขาก็เลยเดินลงไปที่รถก็ถามเฮ้ยพี่เมื่อคืนพี่ไม่ได้กลับมานอนเหรอเขาบอกอ๋อไม่ได้กลับมานอนเมื่อคืนติดลมก็
อืม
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 นั่งกินกันยาวตีหนึ่งตีสองพี่ก็เลยไปนั่งกินห้องเพื่อนพี่ต่อ
ค่ะ
อืม
เหตุการณ์นี้มันผ่านไปเลยฮะ จนกระทั่งเขากำลังจะเช็คเอาท์ออกก็เจอรุ่นพี่เซลล์อีกคนหนึ่งก็ถามเอ้ยเมื่อคืนนอนตึกไหนบอกผมได้ตึกเก่าพี่อ๋อนอนตึกเก่าเหรอ
อืม
เออแล้วเจออะไรป่ะ
อืม
ตัวของคุณเซลล์คนนี้ก็บอกผมก็ไม่เจอนะพี่แต่ได้แค่ยินเสียงเหมือนเสียงเดินอ่ะคือโรงแรมมันเก่า
อืม
กำแพงมันอาจจะบาง
ครับ
ได้ยินเสียงเดินห้องข้างเสียงดังมากเลยพี่บอกเออดีแล้วที่ไม่เจออะไรเขาก็เลยถามว่าเพราะอะไรทำไมพี่ถึงพูดอย่างนั้นเขาบอกเออ คืออย่างนี้ ไอ้ที่เนี่ยมันเป็นที่รู้กันสำหรับเซลล์ว่าผีดุมากแต่ตัวพี่อ่ะไม่เคยเจอนะแต่เขาย้อนเวลากลับไปว่ามันมีเพื่อนพี่คนหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
อ๋อ อืม
วันนั้นเนี่ยตัวของพี่คนนี้เขาก็เป็นเซลล์ใหม่ก็มานอนสมัยนั้นยังไม่มีตึกใหม่ก็เป็นตึกเก่าอย่างเดียวก็ขึ้นไปเช็คอินนอนอยู่ปรากฏว่ามันมีเซลล์เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งก็มานอนห้องข้างๆกัน
อืม
ตกดึก
อืมอืมอืม
เขาได้ยินเสียงคนโคมคามโคมคามคือเปิดประตูแล้ววิ่งผ่านประตูหน้าห้องเข้าไปแล้วลงไปข้างล่าง
ครับ
เขาคิดว่าเฮ้ยมีใครมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าก็เลยวิ่งตามลงมาดูปรากฏ
อืม
อืม
ว่าเจอเพื่อนเซลล์คนนี้ ยืนสติแตกอยู่ข้างล่างก็เลยถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าพี่ผมเนี่ยนอนอยู่แล้วผมก็มีความรู้สึกอันดับแรกก่อนได้ยินเสียงเดิน เป็นเสียงเดินคือพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นไม้ปาเก้
อืม
แล้วเวลาเดินมันจะมีเสียงแกบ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 ด้วยความที่มันเก่า
ค่ะ
อืม
เขาก็เอ๊ะน่าจะเป็นเสียงจากห้องข้างๆ
อืม
ก็นอนเอาผ้าห่มคลุม
ฮะ
หลับไปตอนไหนไม่รู้ครับตื่นมาอีกทีหนึ่งไอ้ผ้าห่มเนี่ยมันถูกดึงลงไปที่ปลายเตียงเขาก็
ว้าย
เฮ้ย กูนอนดิ้นวะ
อืม
ก็เลย ในห้องก็เปิดแค่ทีวีให้แสงสว่างมันออกมาไว้เขาก็มองไปรอบๆก็ไม่มีอะไรก็
อืมอืม
เอื้อมมือไปดึงผ้าห่มขึ้นมาห่มนอน เขาบอกว่ากำลังจะเคลิ้มหลับ มันมีเสียง เป็นเสียงเดินจากปลายเตียง
อืม
เดินขึ้นมาหัวเตียงตอนนั้นคือเขาหลับตาอยู่นะ
อ่าฮะ
แล้วก็เดินจากหัวเตียงเดินกลับไปที่ปลายเตียง
อืม
จากปลายเตียงเดินมาที่หัวเตียงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินวนอยู่งั้นน่ะเขาก็
อืม
เฮ้ยมันไม่ใช่เสียงจากห้องข้างๆอ่ะ
อืม
มันน่าจะเป็นเสียงที่มันอยู่ในห้องเนี่ย
อืม
อืม
เขาก็เลย เอาวะเป็นไงเป็นกัน ลุกขึ้นเปิดผ้าห่มมองไปรอบๆมองไปที่ปลายเตียงไม่เจออะไร
อืมอืม
มองไปที่หัวเตียงไม่เจออะไรเขาก็เลยสงสัยคงคิดมาก
อืม ครับ
ขับรถมาไกลเหนื่อย
อืม
ล้มตัวลงนอนเท่านั้นแหละครับเขาบอกว่าเขาช็อกตาตั้งเลย
ทำไมอ่ะ
เจออะไร
แหงนหน้าไปบนเพดานมันมีขื่ออยู่
อุ้ย
เป็นผู้หญิง ยืนห้อยหัวลงมา
ว้าย
ผมเนี่ยปลิวลงมาข้างล่างเป็นชุดผู้หญิงชุดสีขาว
อื
อุ้ย
เขาวิ่งลงมาจากห้องนั้นแหละก็เป็นอย่างที่พี่เซลล์คนนี้บอกคือวิ่งแหกปากตะโกนลงไปที่เคาน์เตอร์ข้างล่าง
ม
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปถามเคาน์เตอร์ข้างล่างว่าเฮ้ยห้องเนี้ยโรงแรมเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่าพนักงานก็บอกว่าผมก็อยู่มานานแล้วนะไม่มีนะพี่ไม่เคยเจออะไรนะ
ว่า
ครับ
อืม
แล้วเหตุการณ์เนี้ยก็ผ่านไปคือพี่คนนี้เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ แล้วเหตุการณ์นี้มันก็ผ่านไปจนกระทั่งพี่คนนี้วันหนึ่งด้วยความที่เขาซวยหรือยังไงก็ไม่รู้ไปวิ่งงานตามต่างจังหวัดผลสุดท้ายทำงานเสร็จช้ามาจบที่จังหวัดแพร่
ฮะ
อื
อืม
หนีไม่พ้นจะต้องมานอนโรงแรมนี้แต่ตัวเองคิดไว้แล้วว่าตัวเองจะมานอนตึกใหม่
ม ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าตึกใหม่มันเต็มมันต้องมีการจองก่อน
ค่ะ
ก็เลยได้ไปนอนตึกเก่าแต่ตอนนั้นด้วยความที่เขาเหนื่อยเขาเพลียเขาไม่คิดอะไรมาก
ฮะ
เขาก็นอนฮะ แล้วก็ก่อนที่จะไปนอนเนี่ยเขาโทรหา driver ที่รู้จักกันปรากฏว่า driver คนนั้นน่ะทำงานอยู่อุตรดิตถ์ก็เลยบอกเฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่มี plan จะขึ้นมาจังหวัดแพร่มานอนกับผมไหม driver คนนั้นรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะ
อืม
เฮ้ยโอเคพอดีเลยผมมันจะเสร็จงานจากตรงนี้เดี๋ยวผมขับไปจังหวัดแพร่
อืม
แต่ดึกหน่อยนะใช้เวลาสัก
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับเขา
อืม
อืม
ก็โอเคสบายใจว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนมานอนด้วยพี่เดี๋ยวผมไม่ล็อกห้องนะพี่มาถึงพี่เปิดประตูเข้ามาได้เลยนะ
อืม
เขาก็อาบน้ำอาบท่าหลับไปครับ
อืมอืมอืม
ระหว่างที่กำลังหลับ มันมีเสียงเปิดประตูเข้ามาตอนนั้นคือเขาปิดไฟแล้วเขาก็รู้แล้วว่าพี่คนนี้มาแน่ๆ
ครับ
เปิดเข้ามาในห้องเอาของวางเคาน์เตอร์เดินเปิดเหมือนมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำอาบน้ำได้ยินเสียงอาบน้ำชัดเจน ระหว่างนั้น เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์
ยังไง
ดังขึ้นมาเขาก็เลยรับ ไอ้เบอร์ที่โทรมาเนี่ย มันเป็นเบอร์ของพี่ driver คนนี้
อืม
ก็คงคิดว่าอ๋อไอตอนที่เขาอาบน้ำเราอาจจะเผลอหลับไป
อืม
พี่เขาคงอาบน้ำเสร็จลงไปหาของกินแล้วคงจะโทรมาถามเราว่าจะกินอะไรหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
เขาก็เลยรับสายเสียงปลายสายพูดมาพี่คนนี้ชาไปทั้งตัวเลย
ว่า
ว่า
เฮ้ยพี่ทำงานเสร็จไม่ทันว่ะ เอาไว้วันหลังพี่ไปนอนด้วยแล้วกันนะตอนนี้พี่อุตรดิตถ์
อ้าวแล้วใครนอนอยู่อ่ะ
นั่นแหละครับเขาวิ่งออกจากห้องคือตอนนั้นน่ะภาพทั้งหมดที่เพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่าเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันผุดเข้ามาในหัว
อืม
วิ่งออกไปจากห้องไปที่รถไปกำพระไปนิมนต์พระทุกองค์ที่อยู่ในรถขึ้นมานอนข้างบนผ่านไปจนเช้าก็ผ่านไปได้ด้วยดีเหตุการณ์นี้มันก็ผ่านไปทีนี้เนี่ยย้อนกลับมาถึงตัวเซลล์ที่มาเล่าบ้าง
ครับ
อืม
กลายเป็นเซลล์รุ่นใหญ่ แต่เขามานอนที่โรงแรมนี้บ่อยแต่ไม่เคยเจอผีวันหนึ่งมีโอกาสได้ต้อนรับเซลล์ใหม่ที่ต้องเข้ามาทำงานเขาก็เลยอยากลองพิสูจน์อันนี้ไม่ดีนะ
ก็คือเหมือนรับน้องอ่ะ
อยากลองพิสูจน์ว่า โรงแรมไม่มีผีหรือเปล่า
อ่า
อืม
น้องเนี่ยก็โทรมาถามว่าพี่แพร่นอนไหน
อืม
พี่ก็เลยบอกอ๋อแพร่ก็มานอนนี่เลยพี่นอนบ่อยไม่เคยเจอไปลองดูนะจะเป็นตึกใหม่เนี่ยน้องต้องออกเองนะถ้าเป็นตึกเก่าก็อยู่ในเรทราคาของบริษัท
อืม อืม
ก็ให้บริษัทออกได้
อืม
น้องด้วยความที่ไม่รู้อะครับก็ปรากฏว่าก็ไปพักที่นั่นพักไปเดือนหนึ่ง ทุกอย่างปกติไม่มีการติดต่อกลับมามันคงไม่มีอะไรมั้งหรือว่าทุกคนแต่ละคนที่เขาเจอกันเหตุการณ์มันผ่านไปหรือว่าผีอาจจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
เดือนที่สอง เซลล์คนนี้ไปเจอรุ่นน้อง
ค่ะ
แล้วก็ไปพูดคุยกันรุ่นน้องเจอหน้าปุ๊บบอกพี่ผมพูดตรงๆนะ ผมขอย้ายพี่บอกบริษัทให้หน่อยถามว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น น้องคนนั้นบอกว่ามีครั้งล่าสุดผมนอนไม่ได้ กำลังนอนอยู่เหมือนโดนอะไรไม่รู้มานอนทับตัว
อืม
มากดทับขยับไม่ได้
ครับ
ผมออกจากห้องไปเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
แล้วทุกวันนี้โรงแรมเนี้ยก็ยังคงเป็นโรงแรมชื่อดังสำหรับเซลล์ใครที่ไปพักที่นี่เจอทุกคน
ค่ะ
อังคารคลุมโปง